สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นการสาธิตในการวาดลายเส้น รูปร่างของมือและเท้านะครับ เพื่อนำไปปรับใช้กับการวาดภาพ character การ์ตูน หรือว่าตัวละครการ์ตูนนั่นเองครับ แรกเริ่มนะครับ เราต้องศึกษาลักษณะมือตามความเป็นจริงของมนุษย์ครับ มือของมนุษย์นะครับ ก็ประกอบไปด้วยฝ่ามือและนิ้วทั้งห้านะครับ เราควรร่างโครงสร้างของฝ่ามือก่อนนะครับ แล้วก็จะเป็นส่วนแขนงหรือนิ้วมือยื่นออกมาครับ เราสามารถประยุกต์วิธีการวาดมือแบบเหมือนจริงมาใช้ในการวาดมือแบบการ์ตูนครับ ดูไปตามคลิปนี้เลยนะครับ เมื่อเรามีความเข้าใจในโครงสร้างของมือแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะสร้างรูปมือที่มีท่าทางต่างๆได้ครับ ส่วนโครงสร้างของเท้านะครับ ก็มีความจำเป็นมากครับ ที่จะต้องเรียนรู้ แล้วก็ลองวาดดูเพื่อทำความเข้าใจ กับเท้าของมนุษย์ เพื่อนำไปปรับใช้กับการวาดร่างกายมนุษย์ครับ ส่วนของเท้ามนุษย์นะครับ ก็จะเป็นข้อต่อกับข้อเท้า มีตาตุ่มนะครับ มีนิ้วทั้งห้านิ้วนะครับ เมื่อเรานำลักษณะการวาดโครงสร้างเท้าแบบเหมือนจริงไปใช้กับการวาดแบบการ์ตูนนะครับ ก็จะง่ายขึ้นนะครับในการที่เราสร้างหรือออกแบบรูปร่างของเท้าในแบบการ์ตูนที่เป็นเพียงลายเส้นครับ นอกจากนี้เรายังเอาไปปรับใช้กับการวาดตัวการ์ตูนที่ใส่รองเท้าได้ด้วยนะครับ และเมื่อเราเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับโครงสร้างของมือกับเท้าของมนุษย์ เราก็เอานำมาประกอบกับส่วนของศีรษะลำตัว แขนขาของมนุษย์ ที่เราได้ฝึกฝนหรือเราลองวาดดูนะครับ เพื่อสร้างเป็นร่างกายมนุษย์ เพื่อสร้างเป็นรูปของการ์ตูนในการสื่อสารให้เกิดความเข้าใจอย่างง่ายๆครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นยังไงบ้างหรือว่าจะสอนเกี่ยวกับการวาดภาพตรงไหนอะไรยังไง เชิญติดตามได้เลยนะครับ